ใช้เงินเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับทุกท่าน ฟังไม่ผิดครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ คุณก็สามารถที่จะคว้าเงินแสนได้สบายๆ แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสด้วยพลังทีวีคูณสอง ง่ายๆ สบายๆ และคุณก็ไม่ต้องหงุดหงิดติดขัดกับปัญหา ราคาของเหรียญผันผวนครับ เพราะเราใช้ Stable Coin ในการทำธุรกรรม ทุกๆเหรียญ ยู เอส ดี ที จะมีเงินดอลลาร์รับรอง จึงมั่นใจได้ในความมั่นคง และค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมครับก็นิดเดียวครับผมเกือบจะเป็นศูนย์ครับพี่น้อง โอ้โห ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วคุณก็ไม่ต้องวุ่นวายครับ ไม่ต้องออกไปตื้อ ไม่ง้อไปขอไปขายให้ยุ่งยาก นั่งไถฟีด Facebook สบายๆ เงินก็จะไหลเข้ามาเอง แบบนี้ดีไหมครับ <laughs> ชอบไม่ชอบ เอาไม่เอา ถ้าได้แบบนี้ โอ้โห และ solution นะครับ เป็นนวัตกรรมสุดล้ำนะครับ ในการทำเงินออนไลน์ เริ่มต้นง่ายๆ สบายๆ จากบ้านของคุณ เพียงคุณแลกเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นแลกออกมาเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ยี่สิบ เหรียญครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในแพลตฟอร์ม เพื่อสร้างสินทรัพย์ solution เพียงเท่านั้นครับ คุณก็จะได้รหัสเพื่อเป็นกุญแจไขไปสู่ประตูคลังสมบัติออนไลน์ เพื่อรับรายได้ที่รอคุณอยู่อย่างมากมายมหาศาล ว้าว เริ่มสองครับ เมื่อคุณมีรหัสแล้วลำดับต่อไปเพียงคุณค้นหาเพื่อนของคุณที่มีฝันมีเป้าหมาย อยากมีรายได้ Passive Income อยากร่ำอยากรวย สาม คนครับ หนึ่งแตกสาม อย่าลืมนะครับ หนึ่งแตกสาม หนึ่งคนดูแล สาม คน สอนเขาให้เขาทำเหมือนคุณครับ ลงทุน ยี่สิบ ยู เอส ดี ที เท่านั้นเอง คุณจะมีรายได้ทันทีเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกทั้งสามคน รวมเป็นเงิน สิบสอง เหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วก็มีรายได้ข้อที่สอง ตามแผนอยู่ที่เลเวลชั้นที่ หนึ่ง อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สามรหัสก็คือ หก เหรียญครับทุกท่าน รวมรายได้ชั้นที่หนึ่ง สาม คน คุณจะมีรายได้ทั้งหมด สิบแปด เหรียญ ยู เอส ดี ที แลกเป็นเงินบาทไทยก็ได้ประมาณ หกร้อย กว่าบาท ว้าว เกือบได้คืนทุนแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ยัง ยังไม่พอครับ ยังไม่พอครับทุกท่าน ความมันจะเกิดขึ้นเมื่อสามคนของท่านครับ ไปชวนเพื่อนของเขามาอีกสามคนของใครของมัน สามคนครับมาให้ทำเหมือนกันกับเขา เพื่อนๆของเราทั้งสามคนที่เราชวนมา เขาจะมีรายได้คนละเท่าไหร่ครับ หกร้อย บาทเหมือนกันกับเราถูกต้องไหมอ่า แต่ความมหัศจรรย์ความมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับพี่น้อง ชั้นที่หนึ่ง ท่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอลูกของท่านครับไปแนะนำคนมา ท่านจะได้ทันทีครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับทุกท่าน ฟังไม่ผิดจริงๆครับ <laughs> บ้าไปแล้วครับพี่น้อง ผมไม่เคยเห็นนะแผนการตลาดของค่ายไหนครับที่กล้าจ่ายมากมายขนาดนี้มาก่อน สมาชิกในชั้นที่สองของท่านนะครับเนาะ มีทั้งหมด เก้า คน ท่านจะได้คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ เหรียญ ยู เอส ดี ที จากคนทั้งเก้า แต่ระบบ เอ ไอ จะจ่ายให้คุณเพียง เจ็ด รหัสเท่านั้นครับเนาะ เจ็ด รหัสก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ ยู เอส ดี ที คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันสามร้อย บาทครับพี่น้อง โดยที่คุณไม่ได้แนะนำใครใหม่เลย แค่ช่วยให้เพื่อนของคุณนะครับ มี สาม คนของเขาเท่านั้นเอง กำไรเห็นๆเลยครับ สองพัน กว่าบาท นี่คือเครื่องมือผลิตเงินที่คุณตามหามาตลอดชีวิต ใช่หรือไม่ครับทุกคน ถ้าใช่ขอเสียงปรบมือให้กับ Solution หน่อยครับ แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมชั้นที่สองของคุณมีเก้ารหัส แต่ทำไมถึงจ่ายให้คุณเพียงเจ็ดรหัส และอีกสองรหัสเขาเอาไปไหนครับ รู้ไหม <laughs> นี่คือความฉลาด หรือว่าโคตรฉลาดเลยครับ ของวิศวกรผู้ออกแบบ แผนการตลาดที่กินขาดทุกธุรกิจเครือข่ายบนโลกใบนี้ครับ ไม่รู้กินข้าวกับอะไรนะเขาออกแบบได้ยังไง ไอ้สองรหัสสุดท้ายนะครับเนาะเขาจะถูกนำไปจ่ายเพื่ออัพตำแหน่งให้กับท่านครับ เพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งที่สองเราเรียกว่า star สองครับทุกท่าน โดยท่านไม่ต้องลงทุนอีกเลยอ่ะ แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว อ่า อย่างนี้นี้ไม่เรียกว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลก แล้วมันจะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับเนาะ <laughs> และแพลตฟอร์ม Solution เนี่ยครับ แผนของเขาสั้น กระชับ รับรายได้เร็วขึ้น และตำแหน่งก็จะขึ้นเร็ว และตำแหน่งก็จะขึ้นเร็ว